สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะนี่คือทิ้งคิดคลับกับไจตนย์เรากลับมาแล้วนะคะกับคำถามของน้องอรวรรณที่ถามไว้เมื่อวานนี้ว่าจะบาปไหมถ้ารำคาญที่คุณพ่อบ่น แล้วก็บอกด้วยว่าผู้หญิงบ่นนะไม่เป็นไรมันเป็นปกติแต่ผู้ชายบ่นไม่น่ารักว่าอย่างนั้นแล้วหนูจะรำคาญแล้วหนูรำคาญเนี่ยหนูจะบาปไหมนะคะเมื่อวานนี้คุยถึงเรื่องวงจร ในการรับรู้ ให้ฟังแล้วนะคะวันนี้ก็อยากจะบอกกับ น้องอรวรรณ ว่าที่ถามว่าจะบาปไหมเนี่ย คือบาปมันคือความรู้สึกผิดใช่ไหมคะอุ้ยคุณพ่อว่าคุณพ่อเตือนคุณพ่อปรารถนาดีกับเราแล้วเรายังจะหงุดหงิดรำคาญคุณพ่อได้ยังไง อยากให้ถ้าเรามีความรู้สึกอย่างนี้นะคะ ก็ให้เรา ตั้งใจแล้วตอนนี้ น้องอรวรรณต้องตั้งใจแล้วว่าถ้าเราไม่อยากจะบาปไม่ จะรู้สึกผิด เราก็ต้องฝึกฝนตนเองให้รู้ความจริงว่า จริงๆแล้ว มันความรำคาญเนี่ย มันไม่ได้เป็นของจริงของเราหรอกเพราะว่าถ้ามันเป็นของจริงมันต้องอยู่ต่อสิ เราต้องบอกมันได้สิว่า รำคาญต่อรำคาญต่ออย่าไปสนใจอย่างอื่นรำคาญต่อนะคะ มันก็ไม่มันไม่เชื่อเราอ่ะมันหยุดแล้วมันก็ไปสนใจ อย่างที่ว่าเมื่อวานพอคุณพ่อพูดรู้สึกหงุดหงิดละอึดอัดละเสร็จแล้วมองไปเห็นทีวีเห็นดาราคนโปรดก็อ้าวไป ชื่นชมดาราคนโปรด พอกำลังชื่นชมอยู่ คุณแม่ทำกับข้าวกลิ่นโชยออกมาหอมเชียวก็ไปคิดถึงเรื่องอาหารละเห็นไหมคะว่ามันไวมันรวดเร็วมาก มันก็ไม่ใช่ ของเราหมดทุกอย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ย แล้วเราจะไปเอามันมาทำไม นะคะ แล้วเราจะไปเอามันมาเป็นของเราทำไม มันไม่ใช่ของเราสักหน่อยมันก็เกิดขึ้นตามธรรมชาติใครๆก็เป็นอย่างนี้ด้วยกันทั้งโลกแหละ ถ้าตาเห็นแล้วเกิดความรู้สึกเขาก็เป็นเหมือนเรานี่แหละหูได้ยินก็เป็นเหมือนเรานี่แหละนะคะกลิ่นลิ้นได้รับรสจมูกได้กลิ่นลิ้นได้รับรสแล้วก็สัมผัสทางกายใจรับรู้มันก็เป็นเหมือนกันหมดทั้งโลกอันนี้มันเป็นธรรมชาติเลย แต่ยังไงก็ตามมันก็ไม่ได้เป็นของเราเหมือนกันหมดทั้งโลกเหมือนกัน มันก็เป็น อารมณ์นี้ คนนี้ก็เคยเป็นแบบนี้คนนี้ก็เคยเป็นแบบนี้อย่างความโกรธอย่างความรัก อย่างความรำคาญ ก็เป็นของคนอื่นเหมือนกันมันไม่ได้เป็นของใครคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นเราจะเอามันมาเป็นของเราทำไม ในเมื่อมันไม่ใช่ของเราจริงๆถ้าเราทำได้คิดได้อย่างนี้ลงมือปฏิบัติเลยและง่ายๆนะคะก็คือทิ้งคิดเนี่ยทิ้งคิดเลยใจเป็นอิสระทันทีไม่หงุดหงิดรำคาญไม่บาปเลยทันทีนะคะ คุณพ่อพูดก็เอาได้ยิน สิ่งที่ท่านเตือนเรา เราก็ต้องฟังท่านเนาะท่านเตือนเราถ้าเราเปิดใจฟังเนี่ยเราจะเห็นความปรารถนาดีอยู่ในนั้น เราจะเห็นความรักความห่วงใยอยู่ในนั้น แต่เมื่อไรก็ที่ประตูใจของเราปิดเราจะมองไม่เห็นความรักความปรารถนาดีในสิ่งที่คุณพ่อพูด เพราะฉะนั้น ทิ้งคิดใจเราจะเป็นอิสระและใจเราจะเปิดกว้าง รับได้ทุกเรื่อง แล้ว เราจะเข้าไปในใจของท่านได้ด้วยว่าอ๋อท่านกำลังทุกข์อยู่ณเวลานี้ท่านถึงพูดออกมาแบบนี้ เพราะเราหรือเปล่า เราเป็นคนทำให้ท่านเป็นห่วงหรือเปล่า เราจะเห็นใจท่านได้มากขึ้นเพราะฉะนั้นชวนค่ะว่าทิ้งคิดเถอะ ใจของเราจะเป็นอิสระจากความโกรธความโลภความหลง หรือว่าความรำคาญหงุดหงิดอย่างที่ว่านี่แหละนะก็คืออยู่ในหมวดของความโกรธนี่แหละ นะคะ ทิ้งคิดใจเป็นอิสระวันเสาร์วันอาทิตย์นี้ไปลองฝึกนะคะหนูอรวรรณแล้วได้เรื่องมีความคืบหน้ายังไงส่งข่าวกันใน Facebook ทิ้ง แล้ววันนี้เราต้องลานะคะวันจันทร์กลับมาใหม่ค่ะที่นี่ที่เดิมสวพ FM 91 ทิ้งคิดคลับกับไจตนย์สวัสดีค่ะ